อันนี้เป็นทางเข้าไปกราบพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ซึ่งชาวไทยเราเรียกว่าหลวงพ่อองค์ดำระหว่างทางเข้าก็จะมี ร้าน ขายเครื่องบูชา มีทั้งผ้าห่ม หลวงพ่อพุทธเมตตาน้ำมันมะพร้าว แล้วก็มีหินแกะ สลัก จำลองหลวงพ่อองค์ดำ ซึ่งปัจจุบันนี้อยู่นอกเขตภายในมหาลัยนาลันทา การดูแลของชาวบ้าน ซึ่ง เป็นสถานที่สำคัญ แล้วก็ ชาวพุทธส่วนใหญ่ก็นิยมเดินทางมาบูชาสักการะ
ไม่มีที่ว่างครับผม
อันนี้ท่านพระประหลัดสมมาตรครับผม
ไม่มีที่ว่าง
อันนี้อีกคณะหนึ่งนะครับอีกคณะหนึ่ง
น้ำมันน้ำมันน้ำมัน
โอ้คนเยอะวันนี้คนเยอะครับ ซึ่งเป็นวิหารเล็กๆปัจจุบันนี้มี ชาวไทย ได้มาสร้างวิหาร ครอบเอาไว้แต่ก่อนหน้านี้พ่อองค์ดำเนี่ยตั้งที่โล่งครับ เนื่องด้วย ชาวพุทธมากราบมาไหว้มาบูชาสักการะมากถือว่าเป็น หนึ่งใน หลายพระพุทธรูปนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ที่ ชาวพุทธนิยมเดินทางมากราบมาไหว้ด้านในก็มีคณะพระสงฆ์ เราจะเข้าไปข้างในนะครับ
แค่สั้นๆ
เอาเลยครับมีหมดเลยตามสบายเลยครับ ไทยชาวพุทธก็บูชา คนส่วนใหญ่ก็ จะมาเอาผ้าเอาน้ำมันมาร่วมองค์พระแล้วก็เอาน้ำมัน ไปทา นะครับไปรักษาโรค ซึ่งเป็นพระพุทธศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพนะครับเจ็บป่วยก็จะมาขอไม่เพียงแต่ชาวพุทธไทยชาวพุทธต่างชาติตลอดถึงชาวอินเดียนะครับ ได้เดินทางมากราบมาไหว้ แล้วก็พาเราได้มาชมดูสถานที่และดูแรงศรัทธานะครับของชาวพุทธ ที่เดินทางมา อันเตภควา อิมัง ตาระพุทธปฏิมัง อภิปูชยามิ อะยังวันทนา อัมหากัง เอกรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมบูชาสักการะ องค์พุทธปฏิมา อันมีนามเรียกว่า หลวงพ่อองค์ดำด้วยเครื่องสักการะ ที่น้อมนำมา บูชาแล้วนี้ ขออานิสงส์ แห่งการบูชาสักการะ ด้วยความเคารพอย่างยิ่งนี้ จงเป็นไป เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ และเพื่อเป็นเหตุ แห่งความสิ้นไป ของสรรพทุกข์ สรรพโศก สรรพโรค สรรพภัย เสนียดจัญไรทั้งหลาย ขอให้ละลายหายไป ด้วยอำนาจแห่งพุทธคุณ ด้วย ศีรษะโยมเข้าไปกราบบูชาสักการะกับวางเครื่องสักการะโยมที่ เราซื้อบูชาน้ำมันมาโยมวางที่หน้าต่างก่อนนะโยมนะแล้วขากลับโยมก็มาลานะครับเราก็มาลา แล้วเราจะไปสวดมนต์เพื่อ อธิษฐานให้เป็นโอสถทิพย์เครื่องสักการะโยมวางเลยนะครับส่วนน้ำมันวางไว้ที่ตักอ่าที่ตักนั่นแหละตามที่หมู นะครับเราค่อยมาเอานะครับ ไม่เป็นไรเราวางไว้เลยโยมวางไว้ที่ตัก เราจะได้อธิษฐานขอเป็น โอสถทิพย์นะครับเพื่อไปรักษา ธาตุขันธ์ โยมมีลูกมีหลาน คนที่รักแล้วก็เราก็นำไป ส่วนดอกไม้ธูปเทียนโยมวางนะครับสักการะอธิษฐานโยมมีแผ่นทองปิด นะครับ ปิดก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปสวดมนต์ตอนนี้ คณะเราได้ เข้ามาก็ให้ ทุกท่านนะครับได้อธิษฐานเป็นการส่วนตัว อันนี้บรรยากาศด้านนอกนะครับ
เป็นวิหารที่
ตอนนี้ก็มีคณะ พระ ธรรมทูตนะครับจากเมืองไทยเดินทางมา ก็กำลังจะถวายผ้าห่มพ่อองค์ดำพระพ่อองค์ดำนี้เป็นพระพุทธรูปเดิมทีตั้งอยู่ในเขต ภายในมหาวิทยาลัยมหาลันทาซึ่งเป็นมหาลัยสงฆ์แห่งแรกในพระพุทธศาสนา ซึ่งเจริญรุ่งเรืองในตำรากล่าวไว้ว่า ในยุคนั้นมีพระสงฆ์ที่มาเรียนประมาณ สองหมื่น คณาจารย์ สามพัน กว่า แต่ภายหลังมาปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถูก อิสลามนะครับได้นำกำลังทหารสองร้อย อาวุธครบมือมาก็มาฆ่าพระภิกษุสงฆ์แล้วก็เผา มหาวิทยาลัยนาทาทำให้มหาวิทยาลัยนาทานี้ปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ปีคศประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่พระพุทธรูปที่เหลือรอดเล็ดจากการตกทำลาย มีเพียงหนึ่งเดียวนั่นก็คือหลวงพ่อองค์ดำนี้ ซึ่งทำให้ ชาวพุทธไทยชาวพุทธต่างชาติตลอดชาวอินเดียเชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพ ดังนั้นคนส่วนใหญ่เดินทางมาที่นาลันทาก็จะมากราบมาไหว้ที่หลวงพ่อ
ใน เจ็ดร้อย
นาลันทาหรือว่าหลวงพ่อองค์ดำนี้จะมาขอเรื่องของ สุขภาพร่างกายและก็หลายท่านหลายคนก็ประสบความสำเร็จก็เดินทางมานะครับ มากราบมาไหว้ดังนั้นวันนี้มีโอกาสได้พาคณะผู้แสวงบุญชาวพุทธจากเมืองไทย จำนวน สิบแปด ท่านได้มาสักการะก็มาพบคณะ แสวงบุญที่เป็นทั้งพระเป็นทั้งสงฆ์ เป็นทั้งอุบาสกอุบาสิกา ชาวไทยหลายคณะนะครับที่เดินทางมากราบมาไหว้แล้วก็ ให้เราทั้งหลายได้เห็นบรรยากาศ ซึ่ง เราทั้งหลายหลายท่านหลายคน จะไม่มีโอกาสได้มานะครับได้ทัศนาได้ได้มาบูชาก็ได้นำภาพนะครับ มาให้เราได้อนุโมทนาแล้วก็ ร่วมบูชาด้วยกันดังนั้นคลิปนี้ก็พอสมควรนะครับแต่เวลาก็ขอ จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กำลังใจ ช่องทาง YouTube มนต์ผ้าเหลืองด้วยนะครับ